ยังไงก่อน เอาเข้า อย่างนี้เหรอ รอบๆ อย่างนี้เหรอ
รอบๆ ยังไง อันนั้นเอาไปวางแหมไว้ตรงกลาง
ก็เขาว่าเอาไปรอบๆ ไหม
รอบๆ ยังไง
ก็เอาไปรอบๆ ยังไงอะ
รอบๆ ของเราเหมือนกันไหมนี่
หักจังสิบ่ ได้ไหมแบบเนี้ย
เออ แบบนั้นแหละ ใส่น้ำนิดนึง
เออ ยังไม่ใส่ เพราะว่า เอ้า มันเป็นดินเหนียวเนาะสือ เพราะว่ามัน
แล้วมันจะทำให้มันรอบๆ ได้ไง
ปูนมันยังไม่แห้งดี นี่ ปูนเนี่ยก็สามารถเอาไปปั้นได้เลยนะ มันเป็นดินเหนียว
ดูความเสื้อขาว
เสื้อขาวจะปู
แล้วก็จับปู จับดิน
อ่ะ ไม่พอเว้ย พอไหม สี่ก้อน ก้อนนั้นก็จะครึ่งหนึ่ง เฮ้ย ก้อนนี้ขึ้นหน่อยแท้สู แสดงว่ามันสิเบิดเด้นี่ เล็กกว่าเพื่อนเลย ดินปลูกบัว เคยดินปลูกบัว อ่ะ แล้วมันจะเอา มันก็หมดแล้วตัวนี้
มันต้องใส่น้ำแล้วก็รีดๆ ให้มันไปข้างๆ หรือเปล่า
อันนี้เอาไว้อุดรูเหรอ
อุดรูเลย
อุดรู
แมว แม่เห็นแมวไหม
บิดนั่นนะ ไม่เห็นอย่างนั้น มาขวดรถจนไล่เบิดนั่น
แมว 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 แมว
มาแมว มาแมวหยังขวดรถไล่เบิด
เก็บไปเลี้ยง
แมวจร อุ้ย แต่มันจรเบอร์ไหนวะ
จรแบบอ้วนอะ
เออ จรแบบอ้วนมาก มันไม่จรหรอก มันมีเจ้าของแหละ
ตัวนั้นหรือเปล่า ข้างบนอะ
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวสีขาว
อุ๊ย ถ้าขาวไม่น่าจรหรอก
เออ อ้วนมากตัว จิจร มันจะจรเบอร์ไหน ถ้ามันจะอ้วนขนาดนั้นน่ะ
เมียว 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 เฮ้ย อันนี้คืออะไร
จังสี่บอกเขาว่าเฮ็ดจังสี่บ่ตัว
เขาก็พูดเข้าใจแบบนั้นอะ
เออ กูก็เข้าใจว่าจังสี่เอาไว้รอบๆ โอ้ย กูบ่เข้าใจว่าแมวจรมันจรเบอร์ใด จร
อาจจะไม่จร